You have defeated an enemy. Double kill. An ally has been defeated. You have defeated. An enemy has been defeated. You have defeated.
โปรยปลายดังสาย
Double kill.
โปรยปลายดังสายฝน
Bloodbath. Shut down. You have defeated an enemy. Double kill.
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ก็กราบสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับช่อง The One Gamer คลิปนี้มาเล่นฮายาเตะนะครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ก่อนอื่นนะครับก็ฝากทุกคนด้วยนะ กดติดตามช่องแล้วก็กดไลค์ให้กับคลิปนี้กันด้วยนะครับ
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่าย
ฝั่งเราก็มีอารัมโรม มอตอส offlane นาคอสป่า แล้วก็ลอเรียว mage นะครับ
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล
เขาพุ่มดูก่อนนะครับว่า carry ฝั่งตรงข้ามเขาทำอะไรนะ พอเขาออกมาเคลียร์แล้วก็ออกมาเคลียร์นะครับ เกมนี้เราต้องเจอกับโจ๊กเกอร์ เคลียร์แบบห่างระยะของ skill ของโจ๊กเกอร์นะครับ เข้าพุ่มแล้วก็มีจังหวะก็ตรวจเลือด
สัมพันธ์แห่งสายเลือด
โจ๊กเกอร์ไปนะครับ
ไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆ
พยายามกดเลือดนะครับ ไม่ให้เขาเล่นง่ายนะ ว่าตัวของเราเป็นตัว late game นะครับ ต้องรอให้มีของ เคลียร์ไปก่อนนะครับ เขาพยายามจะตอดเลือดแล้วนะ แล้วก็ยืนระยะห่างของ skill โจ๊กเกอร์ไว้นะครับ เซต item ก็ออกตามปกติของฮายาเตะนะครับ นี่เหมือนเพื่อนจะเล่นกันตรงกลางนะ <coughs> ถ้าเพื่อนเขาถอยได้นะครับแล้วก็รีบกลับมาเคลียร์
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล
creep ของเรานะ โจ๊กเกอร์เขาขึ้นมาแล้วนะครับ เคลียร์เสร็จก็เข้าพุ่มนะครับ <coughs> หาจังหวะตอดเลือดของศัตรูนะ
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆ
ดูใน map นะครับ เหมือนเพื่อนจะไปเล่นตรงกลางนะ เราก็รีบขึ้นมาเติมเพื่อนนะครับ มันจะได้ mage ฝั่งเขานะครับ โอเคครับ ทำสวยนะ มีฟอร์เรนมาลำอยู่กลางวงนะครับ เราโดน ulti ของโจ๊กเกอร์ไปนะ เลือดไม่พร้อมเล่นนะครับ ช็อตนี้เราก็ต้องถอยกลับบ้านนะครับ ตามเพื่อนไม่ได้นะ นี่เราก็เสียอารัมไปนะ
ป้อมเลยเหรอพี่
ความภักดีจากนินจา
ก็ไม่เป็นไรนะครับปล่อยให้
มีราคามหาศาล
แท้งเราเสียไปนะครับ เราไม่มีเลือดพร้อมเล่นนะ ดีกว่าเราไปเล่นแล้ว เราเสียสองเสียสามนะครับ ฝั่งเขาก็ได้มังกรไปนะ มาเกียร์คีปนะครับ
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่าย
นี่ป่าเราล้วงจ็อกเกอร์นะครับ ถ้าไม่ได้ก็ถอยนะ ตีนกไปครับ อารัมมานะครับ เหมือนอารัมจะฟิตจับนะ แต่ว่าจ็อกเกอร์เขาฟิตถอยนะครับ ช็อตนี้ก็ไม่เสียหายนะ ฟิตแรกฟิตนะครับ แต่ว่า จ็อกเกอร์เขาจะเสียเปรียบเรามากกว่านะ เพราะว่าเขาไม่มี
เอาไปกิน
flicker หนีนะ
รอบคอบไม่ใช่ความ
เคลียร์ไปก่อนนะครับ
Has been defeated. Enemy ultimate.
เวลาเรายืนกับจ็อกเกอร์นะครับ เรายืนให้ทิ้งระยะห่างของ skill หนึ่งจ็อกเกอร์นะ อันนี้อารัมพยายามจับนะครับ จ็อกเกอร์เข้ามาหลุดนะ ได้จ็อกเกอร์มาหนึ่งนะครับ แล้วก็ตามด้วยซีเนียลนะ แล้วก็ ยืนอยู่แถวหลังนะครับ พยายาม ใช้ skill ไปนะ อันนี้แบทแมนนะครับ เข้ามาแถมอีกหนึ่งตัวนะ ถือว่า play นี้ทำได้สวยนะครับ ได้มาสามตัว น่าจะได้ป้อมด้วยนะ เพราะว่าสี่นาทีแล้วนะครับ คิกซี่เขาพยายามมากันนะแต่
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
roam เราคัดอยู่นะ
super creep กำลังถูกส่งออกไป skill
สวยครับ
Your team destroyed a tower.
ได้ป้อมไปนะ
ถอย
ช็อตนี้ roam เราไม่น่าเข้านะครับ
มีราคามหาศาล
เราตามไม่ได้นะครับ เลือดเราไม่พร้อมเล่นด้วย ต้องปล่อยนะ
Been defeated.
ไม่ต้องไปเสียดายนะครับ ปล่อยได้ก็คือปล่อยนะ เดี๋ยวเกมเราจะเสียนะครับ
Has been defeated. Onslaught.
พยายามนะครับ ผมพยายาม
Shut down.
เกลียร์ creep สูงนะ เพื่อให้ creep มันไม่มีเลือดเล่นนะครับ เขามาเล่นในป้อมนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ช็อตนี้ก็โดนเท็กซี่ยกไปนะครับ ถ้าเรา
Enemy has been defeated.
เผ่าข้าคืออาบิส
ห่วงมากก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เราไม่ถอยเองนะ เคลียร์ creep ไปก่อนนะครับ เพื่อนเล่นอยู่ข้างบนนะ เดินมาช่วยนาคอสนะครับ ฟอร์เรนเขาลำอยู่ เขาใช้ ulti ไปเลยนะครับ เก็บฟอร์เรนมาได้หนึ่งตัวนะ
Enemy ultimate.
นี่กิกซี่เลือดน้อยนะครับ เขาไม่ยอมกลับบ้านนะ เดินไล่เขานะครับ mage เรามานะ <coughs> สวยครับ
ข้อไม่ใช่ความขี้
mage เรา ฆ่าซิกซี่ไปนะ เคลียร์ creep บนเสร็จนะครับ ก็มาทำกลางต่อนะ เพราะว่าป้อมล่างของเราได้แล้วนะครับ
เอาไปกิน
เคลียร์ creep ไปนะครับ creep เข้าป้อมก็ตี เลือดป้อมนะครับ เกือบแตกนะ นี่อารัมเขาจับนะครับ ก็ซอยนะ แต่ยังตีไม่ค่อยเข้านะครับ ตัวเรายังไม่มีของนะ นี่ใช้ ulti ไปเลยนะครับ ได้แบทแมนมาหนึ่งตัว เพื่อนยังบวกกันอยู่นะ แต่เลือดเราไม่ค่อยพร้อมนะครับ มาเคลียร์ creep ช่วยเพื่อนก่อนนะครับ พยายามหลบ skill หนึ่งของโจ๊กเกอร์นะครับ อันนี้เพื่อนเล่นนะ เพื่อนเล่นต่อนะครับ ก็แลกกับโจ๊กเกอร์ไปนะครับ
ยังไม่พร้อมโจมตี
หมอตอดเข้านะครับ ใช้ตัว skill ของเรานะครับ ก็เก็บคิกซี่มาได้นะ กลับบ้านไปเติมเลือดก่อนนะครับ
สัมพันธ์แห่งสายเลือด
ตอนนี้สกอร์ของเรานะครับ ก็สกอร์ของทีมก็ขึ้นนำอยู่นะครับ สิบเจ็ดต่อสิบสอง นะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
สกอร์ส่วนตัว ห้าหนึ่งสี่ นะครับ ถือว่าโอเคนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
สำหรับต้นเกมนะครับ อันนี้เพื่อนเล่นนะ เราก็พยายามต่อเลือดเขานะครับ ต่อเลือดให้ได้เยอะที่สุดนะ ก่อนเข้า fight นะครับ
ดุดันขึ้น
ป้อมกลางไม่มีใครมากันแล้วนะ แต่ลำจับนะครับ เราก็ตีไปนะ เฮตียังไม่ตายนะครับ เบิร์ดยังไม่ตายนะ เดี๋ยวก็ได้ โฟลินมาหนึ่งตัวแล้วก็แถมด้วยแบทแมนนะครับ โจ๊กเกอร์ก็โดน โดนเลี้ยวฆ่านะครับ เพนี้ถือว่าทำสวยนะ ได้มาสี่ตัวนะครับ ก็ตีป้อมไปก่อนนะครับ ซีเนียร์เขาพยายามจะมาเคลียร์ creep นะ แล้วก็ ซอยฟรีไปนะครับ แล้วก็ปิดด้วย ulti นะ ได้ป้อมเทีย tier สองมาแล้วนะครับ creep ป่าก็ ตีเอาให้หมดนะครับ พยายามกดให้เขา หาตังค์ได้น้อยที่สุดนะ มาเอามังกรต่อนะครับ มาเอามังกรให้เพื่อน สวยครับ
แกร่ง
ได้มังกรมาแล้วก็
ดุดัน
เคลียร์คลิปกลางนะครับ นี่ก็เดินตามเพื่อนนะอารัมไปจับสูงนะครับนี่ ตีอยู่ข้างหลังนะครับยืนแบบ ห่างๆหน่อยนะเพราะว่าฝั่งเขามีแบทแมนนะครับ ก็เก็บจ็อกเกอร์นะจ็อกเกอร์มาแหลมนะครับแล้วก็ซอยตีแท้งนะครับเขาเดินไม่ออกนะโดน คอน slow ของเรานะครับอันนี้พยายาม แบทแมนนะครับจะพยายามมาล้วงเรานะ ก็เก็บมาได้สามตัวนะครับ นี่เราก็ยืน safe ๆนะครับแล้วก็เพื่อนเข้านะเราตีป้อมให้เพื่อนก่อนนะครับ ป้อมบนน่าจะได้นะ สวยครับ ได้ป้อมบนข้างในมา
ความรีบร้อน
ก็
ก่อให้เกิด
อารัมจับนะครับจับได้คิกซี่นะ ก็ฆ่าไปได้นะครับ นี่พยายามยืนซอยอยู่ข้างหลังนะครับ นี่ฟอร์เรนเขาพยายามจะมาล้วงเรานะเรา ulti สวนเข้าไปเลยนะครับ โดนซีเนียลจัดการไปนะครับ
ความโกลาหลคือพลังที่แท้จริง
เกิดมาก็ เดินไปดูนะครับเหมือนเขาจะเล่นอยู่ตรงกลางนะ เพื่อนเราจับแบทแมนได้นะครับ น่าจะไม่รอดนะฟอร์เรนเขาอยู่ในพุ่มนะครับ เราก็ปา skill หนึ่งไปนะครับ เพื่อนยังไล่ตามอยู่นะ ปา skill หนึ่งนะครับ คนเล่นนะครับปา skill หนึ่งให้ slow นะแล้วก็เดินเป็นกลุ่มอย่างนี้ก็ ulti เข้าไปนะครับแต่โดนขัดก่อนนะ ถ้าไม่โดนขัดเมื่อกี้น่าจะได้มาสักตัวนะครับ เพื่อนยังเล่นติดอยู่ข้างในอยู่นะ
จากนินจา
แล้วก็
มีราคา
มันดัน creep นะครับเพื่อจะเอาป้อมที่สองของเขานะป้อมข้างล่างนะครับ ตีป้อมไปครับตีได้แล้วก็ถอยนะ เลือดเราไม่พร้อมเล่นนะครับ เล่นแบบไม่ต้องฝืนนะครับ เกมเรานำก็จริงนะ แต่เล่นแบบ safe ๆไว้ก็ดีนะครับมันเริ่มจะ
สายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆ
late game แล้วนะ เติมเลือดมาก็วิ่งไป ทางคลองนะครับ ไปดูคลองไว้ให้เพื่อนนะ ถ้ามีจังหวะก็ตีคลองนะครับ
ความภักดีจากนินจา
ตีคลองรอเพื่อนนะครับ
โจมตี Dark Slayer ฮันนิชยังไม่พร้อม
ก็ตีไปนะครับ ตอนนี้ป้อมข้างในเราได้มาหนึ่งป้อมนะครับ
เร็วขึ้น
ได้คลองมาก็
แรงขึ้น
น่าจะช่วยขึ้นบ้านได้ง่ายขึ้นนะ
ขึ้นอีก
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ตัวของเรานะครับฮายาเตะ ตีบ้านไม่เก่งนะครับต้องใช้ตัวช่วยนะหรือว่างั้นก็ต้อง ฆ่าฝั่งตรงข้ามนะครับก่อนจะขึ้นบ้าน
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆ
เดินตามเพื่อนนะครับ เพราะว่า ฝั่งเขามีแบทแมนนะครับ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เดินตาม roam ไว้นะ เพื่อให้ roam เปิดตานะครับ ดูว่าแบทแมนเขาอยู่ตรงไหนนะ นี่ก็เล่นเดินตามคลองไปนะครับ อยู่ด้านหลังคลองนะ เพื่อนเล่นนะครับ ข้างในได้จ็อกเกอร์มาหนึ่งตัวนะ เราก็เล่นกับเพื่อนนะครับ ใช้ ulti สวนเข้าไปเลยนะครับ เก็บมาได้สองตัวนะครับ ก็ play นี้น่าจะได้บ้านนะ โอเคครับ play นี้จบบ้านไปนะครับ เกมนี้ก็ถือว่าเพื่อนเล่นดีนะครับ เราก็เดินตามงานนะ เล่นตามจังหวะเพื่อนนะครับ สกอร์เกมนี้อยู่ที่ สิบสอง สอง เจ็ด นะครับ ได้ที่สองไปนะ ก็ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ